สวัสดีจ้า เห็นหน้าเห็นตานะครับผม โอเค เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของคอนเทนต์ใหม่ๆมาด้วยเนาะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเปิดหน้าไปเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวค่อยติดตามกันละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีอะไรบ้างนะ เนื่องจากแม่งมีเซอร์ไพรส์เว้ย โอเค ดูกันเลย
わしが退治してやる。
ウルススショック。
ハッピーハロウィン、歌だよ。
うん、オンドレアストライク。
ウルトラマイティパンチ。年付き当たる。オネスティファクトさせない。
王には王たる勝利がある。スパーキングフィガー。
ヘンリー・ブレイザー。
ウィンチ・ダントン。
最高だぜこの力。
使えないやつはいらない。
アルメドレーヌパワーシュート。
地獄へ落ちてもらいよ。
筋肉もりもり。
ライテイ
毒の爆発音。
ギャラクシーディバイド。アイスエイジ、アイスボール。
効かねえよ。試験大手飛車。
行くよ、八坂の勾玉。
หลังจากที่เห็นไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวไหน โอเค ส่วนตัวผมมองว่าแม่งคือ Saturn แน่ๆ คือไม่รู้นะ คือมันเป็น Saturn แน่ โอเค แล้วเป็น Saturn แล้วมันยังไงใช่ไหมโอเคมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะ ถ้าเป็น Saturn แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นเอง โอเคมา เดี๋ยวอย่างแรกเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยอ่ะ เราต้องรู้ก่อนว่า Saturn อ่ะ มันมี 5 ผู้เฒ่า อันนี้มาแน่ๆละ อันดับต่อไปก็คือเกาะหัวไข่ 5 ผู้เฒ่า 2 แล้วนะ แล้วก็มีในส่วนของพลังของมันน่าจะเป็นโซออนไหมผมไม่มั่นใจ ก็คือ 3 แล้วนะ4ก็คือจะเป็นในส่วนของกองทัพเรือไหม อันนี้ยังตอบไม่ได้ แต่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนที่มันเข้าเกม ดังนั้นหมายความว่าไอ้ถ้าเอา4แท็กเนี้ยแม่งไม่น่าเล่นเลยในส่วนของเหรียญนะ คือจบไปเลย เหรียญเนี่ยไม่ต้องคุย ส่วนที่เหลือเนี่ยไปรู้เรื่องซับละ แล้วถามว่ามันจะมาเป็นสีอะไรใช่ไหม ที่ผมมองได้มี3สี 1แดง 2น้ำเงิน แล้วก็3สีขาว สีอะไรค่อยว่ากัน แต่ประเด็นคือถ้า Saturn มา <laughs> ผู้บอกเลยนิกะ จริงๆคือแซเทิร์นมาแม่งนิกะแน่นอนคือมึงปิดท้ายยังไงก็นิกะหนวดดำกูหายแล้วตอนเนี้ยคือไม่ต้องพูดถึงหนวดดำแล้วไม่มีแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาคุยกันว่าแซเทิร์นแล้วมันยังไงต่อใช่ไหม โอเคเนื่องจากว่าอย่างณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่แล้วอันนี้ผมอยู่ที่หน้าจอเด้ออาจจะวางจอนะ ในส่วนของอะไรนะสตาร์ทเลยไอคิซารุเนี่ยถามว่าถ้าการออกแบบตัวละครเราคุยกันตามแบบ ไม่ fake กันนะ คุยกันตามแบบตัวละครก่อน มันต้องแพ้แซเทิร์นอยู่แล้ว <laughs> คือมึงไม่มีทางที่ คิซารุมันจะสามารถฆ่าได้เลยไม่มีทางเลยและถามว่าถ้าแซเทิร์นมาคนเป็นสายอะไรถามผมคือโล่ แบบโล่แน่ๆด้วย ที่ผมคิดเองนะแล้วถ้ามันเป็นโล่แล้วยังไงต่อใช่ป่ะบอกก่อนหลังจากนี้คือการคาดการณ์นะส่วนข้อมูลเนี่ยผมให้ไปละ อ่ะมาคือในส่วนของถ้าแซเทิร์นเป็นโล่ประเด็นคือนิกะแม่งเป็นวิ่งแน่และที่ผมเพิ่งลงคลิปไปก็คือแนวว่า ธงอ่ะ เช่นคือผมบอกไปแล้วสายวิ่งที่แบบดึงธงแล้วมันจะสามารถอะไรนะมีเหมือนไอวอล มันยังไม่มีใช่ป่ะอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมาถ้าเป็นนิกะจริงๆนะก็คือดึงธงปุ๊บแม่งเป็นโยโย่ พื้นธงแม่งไม่เป็นโยโย่แต่ทีเนี้ยสถานะอะไรถ้าจากดู patch ปัจจุบันนิกะน่าจะติดสั่นจากที่ดูนะถ้าไม่สั่นก็อาจจะเป็นแบบมีบางคนในกลุ่มคุยกันก็คือเป็น knockback ไปเลยก็คือล้มเลยอ่ะถ้าล้มเลยหมายความว่าอนาคตตัวที่จะมาดักมันเนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวละครที่แบบไม่มีล้มลงเหมือนกับลูฟี่แบ็คไฟอ่ะเท่านั้นเลยไม่งั้นแบบล้มลุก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 อย่างเดียวอ่ะงงอ่ะแต่ถึงแม้ว่าสั่นมันก็ดีอยู่ดีเพราะอะไรใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพามาดูคือในส่วนของตัวละครสั่นผมจะขออนุญาตไปตัวพ่อนะครับเพราะว่าถ้ามันมีสั่นถามว่ามันสู้มันใกล้เคียงกับไอ้นี่เลยสั่นอ่ะมันก็ใกล้เคียงกับ ไฟฟ้าช็อตมันใกล้กันมันไม่ได้ต่างกันเลยคือเป็นแบบวัดเดียวหายเลยแต่ประเด็นก็คือว่ามันจะโดนสถานะไปด้วยเอ้ยมันจะโดน damage ไปด้วยพอโดน damage หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะโดน skill ต่อได้อีก เป็นประมาณนี้แล้วกันก็คือหลักๆอ่ะถ้าแซเทิร์นมาตอนนี้คือโอ้โห คือรูปมันขนาดนี้อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะออกหน้าหนึ่งก็คือเป็นแซเทิร์นถ้าแซเทิร์นอ่ะตัว6อ่ะนิกะแน่ๆละอันนี้คือชัวร์ละส่วนที่เหลือเนี่ยจะ เรียกว่า2เด้งไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยเพราะเสือกมาวันที่28นะครับพอเป็นวันที่28หมายความว่ามันจะเป็นบัตรดำแทนตัวแชงพอมันเป็นตัวแชงอ่ะ2เด้งไม่มีแล้ว ที่คือตอนนี้คือตัดจบไปเลย2เด้งอ่ะไม่มีแน่ๆละ ที่เหลือเราก็ค่อยเลือกว่าจะเอาแซเทิร์นหรือนิกะแต่ถ้าถามผมนะนิกะ คือตอนนี้นะถ้าเป็นแซเทิร์นนะผมตอบตรงนี้เลยนะนิกะจบไม่มีอะไรต้องคุยละนิกะแน่นอนเอา100%ด้วยเพราะว่า แซเทิร์นมันเป็น sup ไม่ได้สมมติถ้าเราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งก่อน แต่ถ้ามัน2เด้งได้อ่ะก็โอเคแต่2เด้งเหรอวะ ไม่ใช่ <laughs> คือยังไงก็ไม่ใช่ละยกเว้นว่ากลางเดือนนิกะจะมาเข้าตู้แทรกอ่ะอันนั้นโอเค ก็แนะนำว่า day 1อย่าสุ่มแล้วกันรอดูวันสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปออกทีคือสิ้นเดือน9เดี๋ยวเราค่อยคุยกันตรงนั้นอ่ะสุ่มเมื่อไหร่สุ่มยังไงแต่ถ้าแบบให้เลือกเป็น1 1จริงๆอ่ะแบบตัว5หรือ6อ่ะเลือกตัวใดตัว1อ่ะ เอานิกะถ้าถามผมนะแต่ผมก็เชื่อว่าแซเทิร์นถ้ามันเป็นโล่มันก็น่าจะ meta เหมือนกันมัน meta แน่ๆด้วยแหละแต่เหตุผลที่ว่าทำไมเลือกนิกะคือถ้าเราเลือก3ตัวอ่ะมี3ตัวนะตอนนี้นะคิซารุแซเทิร์นนิกะผมมี2ตัวเลือก1คิซารุกับ2นิกะเพราะเป็น sup ได้เพราะว่า ID เนี้ยผมบอกแล้วผมจะเอาแต่ตัวที่มันคุ้ม ดังนั้นผมเลยอาจจะสุ่มนิกะนะแต่ก็อย่าลืมนิกะมาไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ meta นะครับมัน meta แน่ <laughs> คือนิกะมามึง meta แน่ๆอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าร่างเก่ามันก็ meta อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้มันมีอีกหน้าหนึ่งเมื่อกี้คือหน้าแซเทิร์นใช่ไหมมีอีกหน้าหนึ่งก็คือว่าถ้ามันเป็นแบบเส้นๆดำๆอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะเป็นหนวดดำเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะหรือใครอาจจะมองว่าถ้าปีที่แล้วเนี่ยมองว่าเป็นแชงค์ใช่ไหมแต่อาจจะเป็นหนวดดำก็ได้ไหมเพราะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะแต่ยังไงส่วนตัวผมให้ไปในส่วนของแซเทิร์นมากกว่าตอนนี้นะตอนนี้นะเอาจากที่เห็นละก็คือวันที่27เกมไลท์นะครับ28ตัวละครเข้าแทนตู้บัตรดำเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยไปลุ้นพร้อมๆกันว่าเทรดตัวละครยังไงก็เดี๋ยว27นั่นแหละเดี๋ยวไลฟ์อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกหนึ่งทีก็แล้วกันนะแล้วละคลิปนี้เอาให้เข้าใจเลยถ้าแซเทิร์นมาและให้เลือกได้ตัวใดตัวหนึ่ง กูเอานิกะ นี่คือตอบชัดแล้วนะตัวอื่นคือไม่ต้องพูดแล้วนะนิกะ 100% แล้วตอนนี้คือแบบ โอ้ยกูเสียดายทำไมไม่มาวะอ่ะตามนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแล้วเดี๋ยวเป็นอะไรยังไงต่อเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเพราะว่า ถ้าเกมมันไลฟ์27ใช่ไหม23เนี้ยเกมน่าจะประกาศละก็คือวันเดียวกับที่มันแข่งนั่นแหละพอมันแข่งมันก็จะประกาศไปเลย นั่นแหละที่เหลือเดี๋ยวก็ค่อยไปดูพร้อมกันแล้วกันเนาะ